ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ก่อนหนึ่งก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านและผู้ติดตามทาง Facebook Sarot Thodsaporn Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า YouTube Sarot Thodsaporn TikTok และก็เลียวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามท่านจะรู้ข่าวสารดีๆของ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงวันนี้ก็ช่วงเช้ามืดนะครับ อัปเดตสินค้าเก่าญี่ปุ่นยี่ห้ออีซากิ ยี่สิบสาม แรงนะครับเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับ เรามาดูกันครับ เครื่องยนต์สามสูบนะครับ จะมืดๆหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นปั๊มหางปั๊ม power นะครับตัวแยกครับ เป็นเครื่องยนต์สามสูบใช้งานมา หนึ่งพันสามร้อย กว่าชั่วโมงนะครับสีสันเดิมนะครับ ก่อนอื่นก็บอกก่อนก่อนนะครับตอนกลางวันขายของนะครับตอนเช้ามืดก็อัปเดตสินค้านะครับ สีสันเดิมครับรับประกันโดย Sarot Thodsaporn เปิดราคากันก่อนครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้นะครับส่งฟรีสองร้อยกิโลนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องหนึ่งชุดเข็งกลางหนึ่งตัวนะครับนี่ครับ สวยเดิมๆนะครับ ตัวนี้พวงมาลัย power ระบบ พี ที โอ ก็สี่ พี ที โอ นะครับ นี่ครับสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ ไฟติดครับ ไฟเลี้ยวนะครับ นี่ครับไฟเลี้ยว สวยๆครับสีสันเดิมนะครับ อันนี้เครื่องดีครับดีมากเลยนะครับ ภาพปูพื้นก็เดิมนะครับอันนี้ก็จะเป็น ที่ตัวที่ใส่น้ำมันโซล่านะครับ ตัวนี้เป็น พี ที โอ มีสี่ระดับนะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ เนียนๆเลยครับท่อ สวย หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับก็ผมได้ นำเข้าจากญี่ปุ่นเองนะครับ ไม่ได้ตัดจากใครนะครับหรือ ลงตู้ที่ร้านผมเองนะครับก็จะมีหลายๆยี่ห้อนะครับมีทั้งตู้แอร์และกับรถเมืองไทยเรานะครับแต่อัปเดตตัวนี้ก่อนนะครับ เรื่องอะไรนะครับผมบอกเลยเลยว่าผมมีแน่นอน ซื้อรถร้านผมเก็บใบเสร็จไว้ได้เลยนะครับมีส่วนลด หน้าร้านร้อยบาทก็ ของผมซื้อผมก็หกสิบบาทห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาทนะครับ นี่ครับดูครับกระทะยังเนียนเลยครับ เดิมเลยครับน็อต ข้างในก็ยังเนียนอยู่นะครับ รถญี่ปุ่นไม่ช้ำนะครับไม่ช้ำครับอย่างคันนี้ไม่ช้ำเลย สามารถเอาไปลากแอร์บาร์ ทำรุ่นข้าวโพดหยอดข้าวโพดได้นะครับสายอิซากิไม่ควรพลาดครับตัวนี้ครับสวยๆเลยนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับส่งฟรีสองร้อยกิโลนะครับ นี่ครับรับประกันคุณภาพโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ อะไรมีเพียบนะครับ ก็ที่ร้านผมก็ จะมีรถไซส์เล็กไซส์กลาง ไซส์จิ๋วนะครับ สามารถติดต่อกับผมได้ครับศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปดเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับพวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้ครับ สมบูรณ์ครับเบาะ ครบครับสีสันเดิมนะครับ สวยๆใช้กันยาวๆเลยนะครับ ร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับใครอยากได้รถสวยๆแบบรับประกันนะครับ สายอิซากิไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ ที่ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปดเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังครับ สตาร์ทเครื่องได้เลยครับเป็นระบบไดเรกนะครับ เนียนๆเลยครับ สีสันเดิมยางเดิมยาง เก้าจุดห้า ขอบยี่สิบสี่ครับ นี่ ท้ายสวยๆเปิดปิ้งงานรับประกันคุณภาพโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ นี่ครับนี่ดับสวิตช์อยู่เลยของแท้ครับ นี่เลยครับเพจแน่นๆเลยครับ เอกลักษณ์ของเขานะครับ รถคัดเกรดจากร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเผื่อท่านใดที่สนใจ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับขอบคุณครับ